เฮ้ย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 ทุกคนทุกคนด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเด้งมันเด้งมันเด้งโอ้เด้ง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  <laughs> เด้งใหญ่เลย โยก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผม คือแบบคลิปของเมื่อวานนะครับ คือยังไงล่ะ คนดูนี่หายไปตั้งแบบ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม คือแบบคนดูทิ้งผมแล้วอะครับอ้าวดูจะร้องไห้ ก็อยากจะให้คนดูเนี่ยกลับมาหาผมเถอะครับ ผมก็ขอร้องแล้วกัน ใครมันร้องอะไรวะเนี่ย ก็ช่างมันละกันเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยมันติ่มนะ เพราะว่าบางทีก็ร้องแบบอ๋อฮะฮะอะไรของมันก็ไม่รู้ ประเด็นคือผมจะทำตามเพื่อนผมทำไม เออ นั่นแหละ มันก็จะร้องตาม ผมก็ร้องตาม ดูทรงก็ติ่มทั้งคู่แหละ ก็สำหรับคลิปวันนี้ครับ ก็จะเป็นรวม trick เหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าคลิปวันนี้นะครับผมก็จะเอาเป็นประมาณ3 trick นะ เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยผมเหนื่อยมากเลยในการตัดคลิปนะ เพราะว่าผมเนี่ยต้องมีเวลาทำอย่างอื่นบ้างนะครับผม ผมก็ตัดคลิปประมาณ6โมงถึง2ทุ่มครับ เวลาแบบยายผมไม่ได้ดูหนังเนี่ย ยายผมก็จะบ่นนั่นเอง ยายผมก็พูดว่าเฮ็ดงานเสร็จยัง แล้วก็คลิปก่อนๆของเมื่อวานนะครับ มันก็จะมีแค่4 trick นะ เพราะว่าวิดีโอนั้นมันหายไปวิดีโอนึงนะ เดี๋ยววิดีโอของเมื่อวานเนี่ยมันก็จะรวมกับ trick ของวันนี้นะครับผม ก็จะเป็น trick แรกเลยนะ ถ้าผมมีห้องเนี่ยผมก็จะเนี่ยตัดคลิปแบบทั้งวันก็ยังได้นะ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยผมจะเน้นตอนตัดกลางคืนซะมากกว่า เพราะว่ากลางวันเนี่ยมันดูแบบเสียงวุ่นวายเกินไปนะ แล้วเสียงมันเข้าไมค์อะไรเงี้ย แล้วมันก็แบบรำคาญอะไรประมาณนี้ แล้วมันก็ต้องแบบพากย์คลิปใหม่นั่นเอง หรือว่าแบบพูดง่ายๆก็คือพากย์วิดีโอนั่นแหละ แล้ววิดีโอที่แบบมีเสียงของคนอื่นเนี่ยมันก็จะรบกวนของคนดูนะครับ แล้วแบบคนดูก็ฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่นะ ผมก็ย้ำอีกแล้วกันนะครับ เพราะว่าคลิปนี้นะครับมีแค่3 trick นะ เพราะว่าผมเนี่ยต้องทำเวลาอย่างอื่นบ้างนะ โอเค ก็สำหรับใครพร้อมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับ โอเค งั้นก็เอาเป็นว่าเราก็ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับผม Let's go โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมก็จะมีเว็บดีๆให้ทุกคนมาส่งนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของเว็บ 99 Shop นั่นเอง ก็สำหรับเว็บนี้ครับ ก็ฉลองเปิดเว็บใหม่ด้วยนะ แล้วก็ถ้าทุกคนเติมเกิน 100 บาทขึ้นไปเนี่ย เราก็จะมีโอกาสได้รับของแรงเพิ่มขึ้นตั้งอีก 16% นั่นเองนะครับผม แต่ถ้าทุกคนสุ่มของแล้วนะครับ เราแบบไม่ได้อะไรเลยนะครับ เราเนี่ยก็จะได้เป็นคูปองแทนนะครับ เพื่อเก็บสะสมคูปองนะครับ เอาไปแลกของรางวัลนั่นเองนะครับ ราคาคูปองก็จะมีประมาณ 1,000 คูปองนะครับ เราก็จะได้ 1,000 เพชรนะครับ แต่ถ้า 2,500 คูปองเนี่ยก็ได้ 6,000 เพชรเลยนะ แล้วก็ 3,500 เนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะได้ID ปักธงเลยนะครับผม แต่ถ้าทุกคนเนี่ยอยากจะได้เพชรนะครับ เราเนี่ยก็สามารถเก็บ 20,000 คูปองเนี่ยเพื่อแลก 100,000 เพชรได้เลยนะ แล้วก็ระบบสุ่มต่างๆครับก็มีเยอะแยะมากมายเลยครับ ก็ไม่มีเกลือด้วยนะ ก็จะมีปักธงสุ่มเพชรแล้วก็ของต่างๆแล้วก็เสื้อแรๆด้วยนะ โอเค ผมก็จะมาสุ่มตู้สุ่ม skin ปืนแล้วกันนะครับ โอเค กดคลิกเข้าไปเลยปั๊บ มันก็จะมี AK Blue Flame Dragon นะครับ แล้วก็สกาเมกาโลดอน แล้วก็คาตานะ S นั่นเอง ซึ่งเป็นของ rare หายากด้วยนะ แล้วก็ AP40 นะครับ แล้วก็ซองยาว EVO สีแดงนั่นเอง แล้วก็ซองของเซตามะนะครับ ก็เป็นของ rare เช่นกัน ในการที่เราจะสุ่ม skin ปืนนะครับ เราก็ต้องใช้ประมาณ 10 เครดิตเลยนะ โอเค ผมก็ได้ทำการเติมเครดิตเป็นที่เรียบร้อยนะ ผมก็ได้เติมเป็น 250 กว่าเครดิตเลยนะครับผม โอเค เราก็จะมาสุ่มกันนะว่าผมจะได้อะไรนะ ที่ผมอยากได้ก็คือAK มังกรนะครับ แล้วก็สกาเมกาโลดอนนะ โอเค เราก็มาเริ่มสุ่มกันเลยครับผมว่าเราจะได้อะไรนะ โอเคทำการกดสุ่มเลยครับผม มันก็จะหมุนติ้วๆอ่ะ อุ้ย ได้อะไรเนี่ยโอ้ได้คูปองนะครับผมเอ้ยมันเหลืออีกช่องเดียวเองผมก็ได้ AK Blue Flame Dragon แล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นคูปองนะครับ ซึ่งผมก็ได้คูปองประมาณ 5 คูปองนะ ก็สามารถไปแลกของรางวัลได้นะ ไม่มีเกลือด้วย โอเค สุ่มใหม่ครับผม โอเค หมุนติ้วๆเฮ้ย ผมได้อันนี้ว่ะ สกานี้เมกาโลดอน ตรงนี้มันเขียนว่าอะไรเนี่ยคนได้รับสกาเมกาโลดอน ติดต่อรับได้ที่เพจ เฮ้ย แล้วก็ถ้าทุกคนเนี่ยอยากจะสุ่มได้เหมือนผมนะครับ ก็สามารถไปสุ่มที่ใต้คลิปของผมเลยนะครับผม มันก็จะเขียนว่า 99 Shop นั่นเอง ย้ำนะก็อยู่ใต้คลิปของผมนะครับ ก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับ <coughs> โอเคครับ ก็สำหรับ trick ที่ 1 ของเรานะครับ ก็ทุกคนเนี่ยสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงมันก็จะมีปุ่มนั่งแล้วก็ปุ่ม airboard นะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดพร้อมกันนะ ก็กดไอ้ปุ่มนั่งก่อนแล้วก็ค่อย airboard นะ ก็กดประมาณ 1 2 1 2 นะประมาณนี้หวังว่าเนี่ยทุกคนเนี่ยจะเข้าใจนะครับผมตะกี้เหมือนเราจะกด airboard เฉยๆใช่ป่ะตอนที่เราตกลงมา แต่ว่าผมเนี่ยก็ทำการกดปุ่มนั่งแล้วก็กดปุ่ม airboard พร้อมกันนะ มันเลยเป็นสภาพแบบนั้นนะ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับคือว่าเราทำบั๊กติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นคนเนี่ยไม่ต้องกลัวนะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยกด airboard ลงนะ แล้วก็ให้คนเนี่ยไปห้องที่ซ้อมยิงนะครับผม พอทุกคนเนี่ยมาตรงที่ห้องซ้อมยิงแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ไปตรงที่ ห้องมันก็ห้องซ้อมยิงเหมือนกันใช่ไหมใช่ไหมวะก็ช่างมาละกัน ก็ให้คนเนี่ยไปตรงที่ตรงเก็บระเบิดนั่นเอง พอทุกคนเนี่ยเก็บระเบิดมาแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดกำระเบิดค้างไว้ก่อนนะเอาเดี๋ยวปาทำไมวะเนี่ย โอเคก็กำจนกว่าเราจะตายนะ โอเคครับเรียบร้อย ทีนี้ก็รอให้มันเนี่ย เห็นศัตรูก่อนนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยไปตรงที่ห้องซ้อมยิงอีกรอบนะ แล้วก็ให้เราเนี่ยไปตรงที่ตรงนี้นะ ห้องพูดคุยนั่นเอง โอ้ย รู้สึกว่าช่วงนี้ก็เบลอๆหน่อยนะ ก็แบบรู้สึกว่าแบบพูดซ้ำหรือว่าอะไรบ่อยเกินไปนะ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมาตรงที่ โต๊ะเก้าอี้ตรงนี้นะ แล้วก็ทำการกดออกเกมนะครับ แล้วกดเข้าเกมใหม่นะ โอเค ปั๊บ เรียบร้อย แล้วก็รอก่อนนะครับ จนกว่าเกมเนี่ยมันจะเชื่อมต่อของไปในห้องของโซนฟรีสไตล์นะครับผม เห็นปะทีนี้เราก็จะเชื่อมต่อมาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะ ทีนี้เราก็จะอยู่ใต้ดินแบบนี้นั่นเอง แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันมีวิธีแบบอยู่บนกลางอากาศอยู่นะ ผมไม่รู้ว่าต้องทำไงนะ พอเราแบบอยู่ข้างใต้นี้ใช่ปะมันก็จะติดบนน้ำอ่ะ เนี่ยเห็นปะทุกคน พอมันลอยไปเรื่อยๆมันก็ติดน้ำอย่างเงี้ย เนี่ย มันก็ดุกดิกดุกดิกอะไรเงี้ย ถ้าก็เป็นอะไรของมัน ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็ทำได้แค่นี้นะ ทุกคนเนี่ยก็ลองไปหาช่องอื่นๆดูแล้วกันนะว่ามันมีวิธีแบบให้เราเนี่ยอยู่กลางอากาศได้นะครับผม แต่ว่าตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยผมบอกว่าจะทำไอ้ตรงห่วงยางที่แบบเด้งเด้งบ่อยๆนั่นแหละ เอาเป็นว่าเราก็ไปรับชม trick ที่2กันเลยครับผม เพราะว่า trick แรกเนี่ยมันก็หลายนาทีเกินแล้วนะ โอเคครับ ก็สำหรับ trick ที่2ของเรานะครับ ก็ให้คุณเนี่ยมาตรงที่หอนาฬิกาของ map ใหม่นะ แล้วก็เอารถจี๊ปมาด้วยนะครับผม แล้วทีนี้เนี่ยเราก็ไปนั่งอยู่ตรงด้านหน้าของรถจี๊ปนะ โอเค นั่งตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้เพื่อนเราเนี่ยดันเข้าไปนะครับผม โอเค ก็ให้เพื่อนดันมานะ ปั๊บแต่ถ้ามันไม่ติดแบบนี้นะครับก็ถอยหลังแล้วก็ให้เพื่อนเราเนี่ยถอยหลังนะครับแล้วก็ขี่ชนใหม่นะ ปั๊บเอายัดเคไม่ได้โอเคลองมาอีกรอบนึง เห็นป่ะทีนี้เราก็จะสามารถมาแคมป์อยู่ข้างใต้ของหอนาฬิกานั่นเองแต่ว่านะครับเราเนี่ยไม่สามารถสร้าง damage ให้แก่ศัตรูได้นะครับผมถึงเราจะยิงศัตรูไปเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสที่จะตายได้ตายอะไรตายนะครับผมบางทีก็ลิ้นพันนะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูอีกที่หนึ่งนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคครับก็อีกที่หนึ่งนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาตรงที่หอดูดาวเหมือนเดิมนะก็จะอยู่ตรงนี้นะโอเคแล้วก็ใช้รถจี๊ปเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ให้เพื่อนเราดันนะครับผม เห็นปะแต่ว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถวิ่งทะลุเข้าไปข้างในนี้ได้นะแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราเนี่ยสามารถวิ่งได้ทั่วแมปตรงนั้นได้เลย ผมก็ย้ำไว้ก่อนนะครับทุกคนเนี่ยห้ามไปยิงศัตรูเด็ดขาดนะก็เอาไว้แคมป์ก็พอนะครับผมงั้นไปรับชมที่ที่3กันเลยดีกว่า โอเคครับก็สำหรับ trick ที่3แล้วก็จะเหมือนคล้ายๆของ trick แรกนั่นเองก็ทำคล้ายๆกันนะโอเคก็กดเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้คือแบบเรายังกดไม่ติดนะครับผมอันนี้คือกดไม่ติดนะแต่ถ้ากดติดเนี่ยมันก็จะขี่เป็น airborne นั่นเอง เอ้ยอันนี้ถือว่าติดไหมวะ ไม่ อ๋อก็น่าจะติดแหละ <laughs> แต่ถ้ามันเป็น airborne มันก็น่าจะติดนะ พอดีผมกำลังงงนะก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับผม โอเคครับก็หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยกด airborne ลงนะ แล้วก็ทีนี้นะครับก็ไปหาที่นั่งนะโอเคแล้วก็ทำการย่อนะ ย่อแบบนี้ปั๊บ แล้วก็ทำการกดออกเกมไปเลยนะครับผมแล้วก็เข้าเกมใหม่นะก็ทำวิธีเหมือนคล้ายๆกันเลยนะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแค่วิธีนั่งย่ออย่างเดียวนะแต่ว่าอันนั้นก็เป็นวิธีแบบนั่งโต๊ะเก้าอี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะตัดคลิปออกไปแล้วกันเพราะว่ากว่าจะเข้าเกมเนี่ยเพราะว่าคอมผมมันช้านะ เข้าโคตรนานเลย โอเคเห็นปะมันก็จะตกลงมาตรงใต้น้ำนะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย วิ่งตรงหน้าตามผมเลยนะ แต่ว่าทำไมตัวมันดูสั่นๆวะเนี่ย ขาสั่นเหรอลูก ก็เดินออกไปเลยนะนี่เห็นปะมันก็จะออกให้แล้วก็ทุกคนเนี่ยลองสังเกตดูครับว่าผมยืนเฉยๆมันตัวอยู่ๆมันก็สไลด์ให้นะนี่ เหมือนไมเคิลแจ็คสันนะอยู่ๆก็สไลด์แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยไปตรงที่ห่วงยางเลยนะโอเคมาตรงนี้แล้วก็รอให้มันสไลด์นะ เอากระโดดกระโดดปั๊บติดล้อเรียบร้อยนี่เห็นปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนด้วยเฮ้ยเดี๋ยวมันเด้งมันเด้งมันเด้งโอ้เด้ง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  <laughs> เด้งใหญ่เลย แต่ว่าผมเนี่ยไม่รู้นะครับว่ามุมมองคนอื่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะเห็นเราเป็นยืนเฉยๆหรือว่ากระโดดเล่นเฉยๆ ก็ทุกคนเนี่ยก็สามารถไปลองทำกับเพื่อนๆได้นะครับผมว่ามุมมองเนี่ยมันเป็นยังไงนะ โอเคครับก็สำหรับ3 trick นี้นะครับก็สำหรับใครที่ถูกใจเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับผมเนี่ยก็จะได้มีกำลังใจขึ้นเยอะเรื่อยๆเองโอเคมันก็เอาเป็นว่าผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
死んでいる。
また怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って。もうすぐもっともっと破から。